ครับมื้อนี้ตลาดนัดโคกระบือเชียงขวางยโส ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ นี่ครับมื้อนี้ตลาดนัดโคกระบือ เชียงขวางยโสประจำวันที่3 มกราคม 2566 ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อราคางัวมันจะเป็นยังไง ปีใหม่ปี66นี่ งัวมันสิขึ้นหรือแพง งัวก็มีการขายค้าขายกันคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศ ติดตามติดชมเด้อพากัน งัวเนาะบรรยากาศซื้อขายงัว ยโส เชียงขวาง โอ้สวัสดีครับ เปิดไลฟ์บันไดน้อนี่
ตัวนี้ครับ
ยังไงนี่
แม่นี่45,000ครับท้อง
โอ้ปื๊ด 45,000ผสมแล้วบ่ครับ
ประกันท้อง ประกันท้องครับ
อ๋อประกันทองอีกต่างหากเนาะ ผสมอีหยังไว้เนาะ
อเมริกาครับ
อเมริกาบ่ นมสีเราเลยลูกจักโตแล้วนี่
ลูกตัวที่สามครับขา
ลูกตัวที่สามลูกที่สาม ได้ลูกน้ำเนาะนี่ไหนแม่นบ่น่ะแม่นลูกมันบ่นี่หรือบ่
บ่ครับมาข้อแล้วกัน
อ๋อตั้งหากเนาะตัวนั้นตั้งหากเนาะ
แม่น
ตัวนั้นเปิดร้านไหนตัวพากันไป
ตัวน้อย17,000ครับ
อ๋อ 17,000 อันนี้ 4,000 40,000 เท่าไหร่ก่อนนี่
45,000ครับ
45,000เนาะเครื่องดำ เครื่องดำ มันเครื่องมันโอ้มันก็อยากหวงแน่พี่น้อง แข้งขาเหยียดตรง หางเลยเข้าอยู่พี่น้อง หางเลยเข้าอยู่ สูงประมาณ104บวกเนาะถึงปะ104บวกโอ้มันอยากหวงเนาะ ลูกสามในท้องเนาะ นมสี่นมสี่ลูกสามในท้องเล็บ เข้าใกล้บ่ค่อยได้พี่น้องมันก็ตื่นกล้องเนาะ โอ้หน้าเราก็งามอยู่ โอ้โหแว่งนิดนึง อ่ะขอเบอร์โทรหน่อยให้
098
098
631
631
5213ครับ
5213จะจอกจะส่งจะค่อยบอกกันเนาะ โทรเช็คก็ถามเนาะง่อยมาใส่เนาะ
ยโสเรานี่แหละครับ
อ๋อง่อยยโสเนาะ ติดต่อติดตามเราเด้อง่วงอ่ะ ตัวแรกเนาะพี่น้องบรรยากาศการ ซื้อขายงวดตัวแรก นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เปิดหลายไปไหนเนาะนี่ ป้า นี่ตัวผู้
33,000
อ๋อ 33,000ตัวผู้เนาะ นี่ตัวผู้เด้อนี่ ตัวผู้แข้งขา
แขนขาใหญ่
แข้งขาใหญ่เนาะ นะ มีคนมาถามเราเลยเด้อตัวผู้พี่น้องตัวผู้ ตัวผู้ สูงประมาณ103บวกบ่103บวกเนาะ103บวก 103บวก เครื่อง นี่ละหางก็ได้หางกับประมาณนี้แหละพี่น้องตัวผู้เอามาตัวครับมั้ย
มาสามตัว
ไถอยู่ไถตัวมือหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ ตัวนี้เปิดร้านไปไหนเนี่ยเอาตัวนี้ซะ
ตัวนี้เปิด37
อันนี้ 37,000
มันเป็นงัวเนื้อดอกตัวนี้
อ๋อตัวนี้ขายเป็นงัวเนื้อพะนะ37,000ผู้ใดสนใจงัวเนื้อ เอาเป็นหมันก็ยังมีห้อยดูดนมอยู่หึงเลย
ลูกมันก็ใหญ่เป็นสาวล่ะ
อ๋อลูกมันเป็นใหญ่เป็นสาวแต่ว่าเราขายเป็นงัวหมันพะนะ <laughs> สามตัวได้ก่อ ตัวนี้ไหม
มานี่ต้องรถขายแล้ว
เออเอา นี่เนาะเอาตัวนั้นก็ขายแล้ว เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
093
093
082
082
8788
8788โทรเช็คก็ถามมึงหอยเพิ่นเด้อเอามันหอยมันจะจอดจะส่งจะคอยเว้ากัน โทรเช็คโทรถามเราเด้อ ตลาดงัวก็คือคืนเด้อพี่น้อง อันนี้ซองนี่เพิ่นกำลังทายพี่น้องให้เพิ่นทายซะอ่ะมัน ตลาดงัวยโสโอ้ตัวผู้ตัวนี้ไหม งัวผู้เนาะพี่น้องเนี่ยตัวผู้ นี่กับแม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแม่หนึ่งเราจุง แม่นี่ก็ใหญ่อยู่ ราคาหลายปานใดเนาะมันนี่ งัวก็ยังสีบางๆตามันเป็นจังไดแม่นบ่บางบ่ หรือคนมาทำหน้า นี่ก็แม่หนึ่งเนาะแม่นี่ใหญ่เด้พี่น้อง อันนี้เปิดหลายปานใดเนาะห้อยครับ
40กว่าครับเปิดไป48
48สูง105ถึงบ่105เนาะ105เล็บแข้งขา หางเราก็งามเครื่อง นี่เนาะเครื่องมันเครื่องเราก็งามอยู่พี่น้องเครื่องงามอยู่ หางก็ โอ้ละแล้วแวะลากดินเล็บ เราก็งามเนาะ เล็บก็งามมาน้ำไตเราก็ดีเนาะนมซีเนาะ งัวสาวบ่หึงไง
ว่าได้ลูกแล้วครับ
งัวบ่ทันได้ลูก นมซีอยู่พี่น้องนมซีเด้อนี่ งัวสาวเนาะ
ว่าได้ลูกนึงครับ
ได้ลูกหนึงแล้วอ๋อได้ลูกหนึงแล้ว อันนี้ท้องว่างกันปะ
ท้องว่างครับผมเป็นสัตว์ผมขึ้น
อ๋อกำลังติขึ้นเนาะแยกลูกขายแยกลูกนี่ติดโบดพร้อม ติดโบดพร้อมเนาะหัวเข้าดำ เล็บเราก็งามอยู่ ข้อติดไล่หน่อยหนึ่ง หูก็หูพอดีปากเนาะหูพอดีปากเนาะหูพอดีปากพี่น้อง หูพอดีปาก นี่แหละ น้ำหลังก็สูงอยู่ หางก็ปีเลี้ยงดี โอ้เรายืนงาม บ่แคะเนาะบ่แคะเด้นี่บ่แคะบ่แคะ เท่าไดก่อน
เปิดไป48ครับ
48เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
084
084
456
456
0263
0263งัวมหาทใสเนาะห้อยเอ้
เอามาได้คำแก้วเหรอครับ
อ๋อคำเป็นแก้วยโสเนาะ การจะจอกการส่งจังคอยบอกกันเนาะ ห้าตัวนี้วัดไปกะซื้อยุคอก็ยังโทรบอกกันเนาะ การโทรก็โทรเลยการจัดจอกจัดส่งก็โทรบอกกันไป คือมือมันกับระบบโทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นไง มันหอยเอ้ยมันตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ว้าบางตาอยู่พี่น้องมันหลังปีใหม่เนาะ หลังปีใหม่งัวก็สิบางตาอยู่ นี่กับแม่นี่ก็ใหญ่เด้ พุ่น
ครับพี่เอาไป
บักใหญ่เลยพุ่น
แม่ท้องครับท้องแรก
ท้องแรกแล้วผสมยังไว้นะ
ผมผสมช้าบอนสันไว้ครับ
อ๋อซาบอนสันวะนะซาบอนสันเครื่องนี่เครื่องเล่า เครื่องเล่าอย่างที่เลยพี่น้อง หลังเล่า สูงประมาณ 150บวกเนาะ
150บวกครับ ครับ
150บวก เปิดร้านไหนก่อน
เปิดไว้69ครับผม
โอ้ 69ผสม
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
จัดจอกจัดทรงจังคอยบอกกันเนาะไก่กับว่ากันไป
แม่นครับผม
ไก่กับว่ากันไปนะมีคนสนใจของเราเลยดิ นมซีพี่น้องนมซีเด้อนี่ นมซี นมซี
บวด
บดอีกตั้งหากเข้าก็ดำ
ใส่ถุงเต่าดำกีบหูดำ
ใส่ถุงเท้าดำอีกกิบหูดำบ่พร้อม สูง105เนาะ พูดอะแผลถ่วมหัวเล่าพุ่นเด้ <laughs> เราก็ประมาณ 106บวกพุ่นละ
ไงครับ
ใบบอกใบหยังมีเบิดเนาะ
มีครับผม
รับประกอบประกันหันจังใดก็จังไปเมืองรายละเอียดอยู่เฮียนหลดเนาะ
รับประกันครับ แมนครับ
ทางโทรศัพท์ขอเบอร์โทรในห้อยเอ้ย
061
061
139
139
4414
4414
ผม
งัวมาใส่เนาะ
กุดชุ่มครับผม
อ๋อกุดชุ่มใกล้ๆนี่อ๋อ
ครับ
บ่ไกลเนาะอ๋อมันห้อยมัน
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมนี่มาเราก็จะได้ขายพี่น้องหางกับประมาณนี้ละอ๋อมัน งัวก็หลายเด้อพี่น้อง งัวหลายอยู่พุ่นบรรยากาศเพิ่นก็ประกาศไว้ นี่ก็แม่นี่ก็ใหญ่อยู่นี่ แม่นี่เปิดร้านไหนเนาะห้อยเอ้ย
เปิด52ครับ
อันนี้52พอนะ
แม่ม่าน4 เดือนประกันสม KF68
ครับผมท้องแรกครับ
ผสม KF68 ผมจะรับประกันพร้อมมีใบมีหลอดครบนี่ไอ้
ตรวจอัลตราซาวด์แล้วครับ
ตรวจเรียบร้อยแล้วรับประกันพร้อมมันบ่
แม่น
แล้วเลยลูกแค่ตัวเหรอนี่
ลูกตัวสองในท้องครับ
อ๋อลูกตัวสองนี่ทองนี่วันที่ตรวจ
ตั้งไว้68,500ครับ ต่อรองได้ครับ
รถจำเลยครับ
นี่วันที่ นี่ อ๋อมึงเด้อ
สมแล้วครับประกันให้เลยตรวจท้องเลยครับ
ยังก็ ปี65ออก
ตรวจท้องมาเรียบร้อยตรวจอีกก็ได้
16เนาะ 16มิถุนาวะ
แม่นครับ
66นี่ล่ะเบอร์โทรเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะอ๋อ ผมโทรเช็คก็ถามเด้อ KF68 เนาะ สูงประมาณเท่าไหร่นี่
155
155พูดสูงเด้อพี่น้อง สูง155
155บวกอยู่ดอก
115 15บวกเนาะนมซีพี่น้อง นมซีอยู่ นมซีอยู่นี่ นมซีเครื่องดำเนาะ เครื่องดำ
เครื่องโบสครับ
เครื่องโบดดีตั้งหากโบดหอม แข้งขายางกับบดมีขาถกขาถอนในยางยังทีละเอามั้งเนาะ
กันขาทกขาถอน
ประกันขาถกผุนยางบ่มีถกได้ผม ห่วย มันอยากกันนี่จังน้อยเนาะ เอา นั่นน่าสิดีขึ้น เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์ 085 ครับ
085 794
794 7873 ครับ
7873เท่าไดก่อน
52,000 ครับ
52,000อันนี้ 52,000 เด้อพี่น้องมากกะต่อรองได้เนาะ
ผมมักก็ต่อรองได้ครับ ครับ
งัวมาใส่เนาะ
มาแต่อำเภอกุดชุมครับ
อ๋อกุดชุ่มนี่บ่ไกลบ่ไกลนี่เลยสายมุ่นไปเนาะ
แม่นครับ
อ๋อนี่ล่ะบ่ไกลบ่ไกลอยู่ไอ้สายมุ่นงัวอยู่คอกก็สิมีเนาะหาตัวนี้เบิดไปก็ยัง หาไม่ก็ยังว่ากันไปเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่างัวการเดินทางมันสิได้ขายเนาะ ก็สิได้ขายของเราอยู่เด้อ้าวมันๆห้อยมันๆ
ครับ ขอบคุณครับ
จัดจอกจัดทรงจังคอยบอกกันเราประกอบขาทกขาถอนอ้าวมัน งัวพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัวก็คึกคืน ซื้องัวใส่ปีใหม่
มาเด็กก็ผมก็จำเป็นต้องให้เขาเด็กซะเกิน
แม่นครับให้ลูก
เฮ้ยนี่บ่
ครับ
เพราะว่าในด้านการค้าการขาย
เปิดร้านมาไหนล่ะนี่
แม่ลูกกัน46ครับ
โอ้46
46,000แม่ทับไว้แล้วครับ
ถือตัวละ22เหมือนตัว
23ครับ
23โอ้23แม่ผสมอีก
แม่ทับไปแล้วครับ
ผสมหยังไว้อะ
แม่ทับไอ้อย่างนอนแลมโบ้บ่นอ
แลมโบ
ครับมีใบมีหลอดอยู่ครับ
แม่ผสมแลมโบมีใบมีหลอดครบเนาะ
ครับ
เอา คันอยู่ในท้องมีมันก็บ่ถึกตัวละ20,000เด้มันตกตัวละ
แม่นครับ
หมื่นกว่าบาทนั่นตัว <laughs> แม่นบ่
โตนานี่แหละครับเป็นลูกแม่แท้เพราะว่ามันงัวมันให้ลูกสลับกันเนี่ย
เอ อ เราเลยลูกจักตัวแล้วนี่
ตัวนี้โบ3กับ4ครับนี่
เนี่ยตัวที่3ตัวที่4อยู่ในท้องเนาะเอาว่าไปเครื่องดำ
แม่นครับ
งัวบ้านๆพี่น้องนี่งัวบ้านๆ
โอ้ยรุ่นนี้ผมเคยเลี้ยงได้12ตัวครับ
แม่นงัวมันก็เลี้ยงได้หลายอยู่เด้แต่ว่าคนหนึ่งบ่ค่อยอยากเลี้ยงมันหลายปานนั้นนั่นเขาก็งาม นี่ ลูกซีเด้อพี่น้องลูกซี ผสมแล้วพะนะ นมซีอยู่พี่น้อง ซื้อแบบนี้จังบ่เสี่ยงพี่น้องมีลูกพร้อม
แข้งขาประกันพ่อ
ประกัน
ประกันแข้งขาทุกคน
ซื้องัวลูกติดดีกว่า
ขาประกันเลย
นี่ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องนี่ลูกตัวผู้ ประกันมัน46ตกตัวละ23 23ต่อไปต่อมาก็ได้คันอยู่ในท้องออกมาปุ๊บตกตัวละหมื่นกว่าซ้ำ <laughs> แม่นบ่
แม่นครับ
<laughs> คันเลี้ยงตัวเมียเอง
39ครับ
นั่นเห็นบ่อ๋อตัวนั้นอีกตัวนึงว่ะ
39เลี้ยวถ้าสิให้ได้ครับให้แต่20,000ไปอุ่นก็บ่เครียดอยู่ตลาด
นี่ เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
ครับ 086
086
254
254
3129ครับ
3129งัวมาใส่น้อย
อยู่บ้านทงน้องโอกยโสเฮานี่แหละ
อ๋อทงน้ำออกเยอะโสเนาะเอามัน
แม่นครับ ครับครับ
จัดจอกจัดทรงจะค่อยบอกกันเนาะ คนก็ซื้อเท่าหลายเด้คนถามอยู่
ลงอยู่ครับแต่ว่าเลย5,000ไปครับ
คนที่ซื้อของเราหลายอยู่ อ้าวโทรเช็คโทรถามเราเด้อง่วง นี่ก็โตบักใหญ่หนึ่งเจ้าของเจ้าอยู่ไส
รับทราบนะครับ
มื้อนี้ว่าแม่นคนมาหลายบ่เฮ้ยคนหลายเด้อให้งัวเจ้า
มื้อนี้เปิดมื้อเดียวเปิดมื้อเดียวแม่นบ่
บ่ไหนว่ามื้อเดียว
เปิด
มื้อวาน
คือจังว่าว่านมาเปิดบ่เอ้ามื้อนี้คือมีงัวเถิกอยู่หลาย พวกขายงัวเถิก
แม่นบ่ นี่ตัวหนึ่งเนาะอ๋อเจ้าของเพิ่นมาอยู่ นี่ง้อพ่อหมัน สวัสดีครับพ่อหมัน ไปรับไหนนี่
เปิดไว้33ครับ
อ๋อนี่สาวที่สาวง้อพ่อหมันเด้อนี่ ตัวผู้เนาะเอ้ยตัวเมียตัวเมียเมียสาวพร้อมผู้ใดล่ะเนี่ย ฮะ พร้อมผู้ใด เครื่องดำ
เจ้าก็เอาแพงแต่30
นี่อีกตัวหนึ่งเนาะ นี่เครื่องดำหางกะพอประมาณเล็บกะงามอยู่30,000เท่าไรก็ประมาณ
เปิดไว้33,000
33เนาะ งัวสาว หน้าเราก็ยังสี่ละ
เงาครับเด็กเงาเด็กควบเงา
ได้ยาวได้ความยาวเนาะ งัวสาวงัวแยกลูกแยกเมียมาบ่ทันโดดนี่เนาะ
พวกปีกลัวเนี่ยครับ
แข้งขา งัวปีกว่าเนี่ยนมซีเนาะ
ครับนมซีครับรับประกันตำหนิครับ
นมซีเด้อพี่น้อง นมซีอยู่ รับประกันตำนี้ทุกอย่างเนาะขาถกขาถอน จัดจอกจัดทรงจังค่อยว่ากันเนาะ
ครับครับ
ทรงจักกิโลก็ว่ากันไป ขอเบอร์โทรพอมานะ
081
081
928
928
1933
1933ห้อยหมันพ่นไส้เนาะ
ครับคนไส้ครับ
โทรเช็คโทรถามเลยเด้อจัดจอกจัดทรงจังค่อยบอกกันมันก็ซื้อนั่นละเอ้า แม่นึงเนาะอันนี้ก็ที่มันงัว บ้านขามอาจสามารถ เนาะ หลายปานใดนี่ แม่28,000หน่วยงัวไปถึง30,000งัวสาวบ่ นมซีเนาะ <laughs> นี่สูง103เนาะหรือร้อยเท่าใด สูงมาเท่าใดนี่ สูงมา103อ่อนๆห้วย ตื่นเครื่องแดงหางกับประมาณนั้นนะพี่น้องมันอยากแคะจังหน่อย <laughs> มันอยากแคะจังหน่อยเนาะ เครื่องแดงอยู่หัวเข่าดำติดเล็บดำ สู้มาเมืองไกลๆได้พี่น้องเพราะว่ามันอยากนี่เนาะงัวบ่ค่อยออกสนามปานใดแม่นบ่ มันเลยตื่นนี่หางเครื่องสีแดงดีพี่น้อง หน้าเรา ก็จังซี่ล่ะพี่น้องแข้งขา หัวเข่าติดดำเล็บก็ประมาณนี้ละ นมซีอยู่ ขอเบอร์โทรในห้อย
093
093
571
571
0519
0519โทรเช็คโทรถามของหอยเพิ่นเด้อโทรเช็คโทรถามเด้อมันๆเด้อหอยเอ้ยมันมา ไม่นางก็งัวข้างนอกว่าแพง มันแพงปานนั้นบ่ฮะ
คนละบาท
สู่น้ำมื้อนี้บ่ได้บ่ เอาหาไปอ่ะ มัน จังค่อยบอกไปงัว นี่ก็ผู้หนึ่งเนาะโอ้นี่ก็ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อคลิปงัวยโสเชียงขวางคลิปแรก ไปถึงเมืองคลิปที่2เนาะพี่น้องเนาะ ราคางัวมันเป็นยังไง อ่ะสวัสดีปีใหม่พร้อมเด้ออ่ะ สวัสดีครับคลิปแรก